การเมืองกันนะคะที่ลงละครอัศรา King Power จ้าพรรคภูมิใจไทยจัดการประชุมพรรคแถลงนโยบายในการเลือกตั้งนะคะนำโดยคุณอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีแกนนำคุณชาดาไทยเศรษฐ์คุณพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วก็มีคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเอกนัฏพร้อมพันธ์สนธยาคุณปลื้มสุชาติชมกลิ่นนะคะมากันพร้อมเลยคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสก็มาคุณสุภจีก็มาคุณศรีหศักดิ์ก็มานะคะแล้วก็มีว่าที่ผู้สมัครทั้งหมดเลยห้าร้อยคน ห้าร้อยคนคุณอนุทินบอกว่าเราทำวันนี้เร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้นี่ขิงขิงจุติแม่ลิงติ๊กทั้งสามคนนะคะนี่รัชดา พี่รัชดาของเราโอ้โห ทีมกั๊กน้ำเงินเว้ยเออพาราดอนยังไงล่ะพาราดอน กั๊กน้ำเงินเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยววันนี้นะเขาเป็นกั๊กน้ำเงินนะกั๊กน้ำเงินเสื้อขาวใช่ไหมอ่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะจะมีเสื้อพูดแล้วทำอีกรุ่นหนึ่ง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเสื้ออีกรุ่นหนึ่งนะเห็นแล้วตาแตกอ่ะเห็นแล้วตาแตกเลยเห็นแล้วทุกคนแบบกรี๊ดอยากใส่อ่ะเออ เออ จะซึ่งซึ่งคนที่ออกแบบให้เนี่ยเป็นศิลปินชื่อดังระดับชาตินะ เออระดับชาติแล้วออกแบบให้เพราะอะไรรู้ไหม ไปชนะส้มชนะแดง มาให้ได้ และเอามาให้เยอะๆนะ
อืม
จะได้ไม่ต้องไปมีแป้ง คุณไม่ต้องจ่ายค่าออกแบบให้ผม ผมให้คุณฟรี
โอ้ออกให้ฟรีเลยนะเออขอให้
เออออกให้ฟรี เออ แล้วคิดดูแล้วเดี๋ยวดูเพลงพรรคนะเพลงพรรคเพลงของพรรคนะเพลงที่แบบว่า ตึงปองปองชึ่งปองปองชึ่งปองปองชึ่งเนี่ยร้องโดยสุเมธองอาจแล้วแต่งโดยนิติพงษ์หอนาคอืม แล้วเพลงเพลงอีกเพลงอีกเพลงนึงนะจะเป็นเพลงแบบเพลงหวานอะเพลงหวานแบบซาบซึ้งตรึงใจของภูมิใจไทยอะจะแต่งโดยนิติพงษ์หอนาคแล้วร้องโดยกลุ่มสามลุงนิติพงษ์หอนาคพี่เจี๊ยบพี่แตงเปิดหน้าร้องให้ภูมิใจไทยเลยครับ
เปิดหน้าเลยเหรอโอ
เออเอ้ อ อย่างนี้เลย
รวมพล รวมพลคนไม่กินส้ม
ใช่แล้วทุกคนพูดเลยนะว่าไปถ้าพวกเราช่วยทำให้พวกคุณเนี่ยชนะส้มชนะแดงไม่ต้องมีแป้งได้
อืม
เอาฝาดมาสองร้อยห้าสิบเลยเออเราจะทำ
อืม
เอออย่างนี้เลยเธอ ฉันน่ะ ทุกคนคือ สั่งซื้อกล่องมาริกาแล้วนะคะโอนตังแล้วนะคะคิวยาวสินค้าแนวหน้าขายดีมากขอบคุณมากค่ะกล่องมาริกา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะซื้อได้ซื้อเลยจ้า อ่า ค่ะ ไปชนะมาให้มากๆจะได้ไม่ต้องมีแป้งใช่ คือเชื่อไหม ศิลปินท่านนี้พูดเลยนะว่า ผมรู้ว่าพวกคุณมีเงิน ก็แต่ตามกกตนะจ้างออกแบบเสื้ออะไรเงี้ยนะ
อืม
แต่คุณไม่ต้องให้ผมก็ได้ ผมอาจจะเหมือนกับเขาจะเรียกว่าทางกฎหมายการเมืองเขาเรียกว่าเหมือนกับอุทิศ
อืม
บริจาคอ่ะเหมือนผู้บริจาคบริจาคให้กับพรรคเดี๋ยวดูเสื้อบริจาคนะเธอ
อ่าอ่าอ่า
เธอจะแบบโอ้โห เออเจ๊รู้รายละเอียดว่าตกลงเจ๊เป็นโฆษกพรรคกันหรือเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมจ๊ะ <laughs> เออ
เป็นนักข่าวไงนักข่าวก็เจาะข่าวถึงได้รู้
เออฉันรู้ข่าวไงอ่า
อ่า
ทีนี้เนี่ยนะคะก็คุณอนุทินบอกว่าวันนี้เขาก็กังวลเหมือนกันแต่เขาก็มั่นใจพรรคเนี่ยมีความพร้อมมากนะคะที่สำคัญเนี่ย นี่เป็นครั้งที่ภูมิใจไทยเนี่ยแบบพร้อมแบบแบบแบบระดับคือเขาไม่ใช่พรรคต่างจังหวัดแล้วอะ
อืมอืม
เออเขาจะเป็นพรรคระดับระดับประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเราจึงลงลงกทม หมดเลยนะคะเขาบอกว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำ plus นะคะคุณอนุทินบอกว่าเรามีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมามามากมายเราพร้อมที่สุด พร้อมมากกว่าที่เราเคยพร้อมมาตลอดระยะเวลา แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราพรรคเราเนี่ยผ่านวิกฤตภัยพิบัติโรคระบาดความมั่นคงชายแดน คือเราก็ผ่านมาได้แล้วอยู่มาสิบกว่าปีเธอรู้ไหมพรรคภูมิใจไทยเนี่ยใครเป็นคนตั้งหัวรู้ป่ะ ฉันได้เธอถ่าย
สมศักดิ์เทพสุทิน
เอออีนี่มันเก่งนะ
เออ
<laughs> มัน มันตั้งหัวไปเต็มเลย
<laughs>
แกมีอาชีพตั้งหัวเหมือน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 ตั้งชื่อหนังสืออ่ะ
เออ เออ
เออแล้วไปจดเอาไว้อ่ะแล้วเธอจะทำหนังสือ
ใช่ใช่ เมื่อก่อน สมัยทำข่าวสภาเนี่ยที่สโมสรเก่าเนี่ยเขาจะมีพวกพวกแบบเนี้ยถือกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะ
เออ
เขาก็คล้ายๆที่พี่ปองบอกคนพวกนี้เขาจะมีพรรคเยอะ ไปจดทะเบียนพรรคเอาไว้แล้วเวลาใครจะไปตั้งพรรคใหม่ก็จะมามาขอซื้อกับคนนี้
เออ เออ เออ
อะไรประมาณอย่างนั้น
สมศักดิ์เทพสุทินเขาตั้งชื่อเขาไปจดทะเบียนตั้งชื่อพรรคเยอะมากเลย
เออ
เยอะมากเลยแล้วตอนที่ตอนที่คุณชวรัตน์เนี่ย
อ่า
แกจะตั้งพรรค
อ่า
ใช่ไหมกับลูกชายแกกับคุณเนวินอ่ะที่ที่ออกมาจากพรรคพรรคพรรคอะไรอ่ะ
อ่า ไทยรักไทย
อ่า
มัชฌิมา
คนหนึ่งไทยรักไทยคนหนึ่งจากชาติไทยพัฒนาชาติชาติพัฒนาชาติพัฒนาอะไรเงี้ยอ่าเนวินนะเนวินวันนี้วันนี้ลูกชาติพัฒนาต้องมาอยู่ที่นี่อ่ะอ่า
อ่า อ่า
เขาก็มารวมกันเขาว่าเอ๊ะเราจะตั้งเราจะที่ไหนดีก็ไปเจอคุณสมศักดิ์เทพสุทินอันนี้เขาเล่าให้ฟัง
อืม
คุณสมศักดิ์บอกเฮ้ยเรามีเรามีนะเขาเปิด
มีหัวอยู่มีหัวเขาเรียกมีหัวพักอยู่เออ
เขาเปิด เขาเปิดเป็นแฟ้มมาเลยให้เลือกเลย
อ่า อ่า
<laughs> ไม่ใช่มีไม่ใช่มีชื่อเดียวนะเขามีเป็นแฟ้มเลย
อ่า เหมือนพวกไปจด ยู อาร์ แอล
เออใช่
ชื่อดีๆเอาไว้นะเวลาทำเว็บไซต์ต้องไปซื้ออ่ะ
ใช่ แล้วก็ คุณพ่อคุณอนุทินกับคุณอนุทินเนี่ย
อืม
กับคุณเนวินสามคนเนี่ยเลือกเลือกจากแฟ้ม
อืม อืม
แล้วก็เลือกภูมิใจไทยอ่า
อ๋อ
นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของสมศักดิ์เทพสุทินนะตั้งแต่มี
อืมที่ทำให้เกิดพรรคภูมิใจไทย
<laughs> ตั้งแต่มีสมศักดิ์เทพสุทินมาในในโลกใบนี้อ่ะ
ระวังระวังเข้ามาทวง
เออ
ขอก็ไอ้รัฐมนตรีด้วยนะ
โอ้ยเธอเขาไม่แหยมแหยมจะเล่าให้ฟังคือหลังจากที่สุริยะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอะนะสมศักดิ์เทพสุทินส่ายหัวโว้ย
อ่า อ่า
ไอ้นี่ทิ้งเพื่อนนี่หว่าเราไปไหนมาไหนเราไปด้วยกันสองคนใช่ไหมล่ะ
อ่า ก็แสดงว่าคิดจะออก
อ่าอ่า
อ่าคิดจะออก
อ่ากระทิ้งเพื่อนนี่หว่าวันนี้เขาก็เปิดตัวนะคะเขาก็คุณอนุทินก็ลุกขึ้นพูดบนเวทีวันนี้คุณอนุทินมีความมั่นใจสูงมาก
อืม
เท่าที่เราเคยเห็นคุณอนุทินนะมั่นใจสูงมากแล้วก็พูดยืดยาวนานมากแล้ววิธีที่คุณอนุทินเนี่ยคอนแทคกับประชาชน
อืม
เหมือนกับเราเคยเห็นภาพแบบนี้สมัยพลเอกประยุทธ์
อืม
ใส่ชุดข้าราชการอยู่กับคนชราเปราะบางเด็กเล็ก
อืมอืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ ก้มกราบพนมมือสองมือประกบกันขอโทษคือเหมือนเราเห็นพลเอกประยุทธ์เลย
อืม คือเป็นผู้นำที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งติดดิน
อืมใจดีอ่ะใจดีอ่ะนะคะทีนี้ท่านก็แล้ววันนี้ที่พูดบนเวทีเนี่ยก็ให้เกียรติกองทัพมากต้องขอขอบคุณกองทัพขอขอบคุณทุกหน่วยงานและข้าราชการด้วยนะที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยผ่านวิกฤตมาได้นะคะแล้วก็เขาก็เอ่อจะเขาก็เขาก็เล่าว่าเขาจะมีนโยบายอะไรบ้างก็เล่าเรื่องนโยบายนโยบายที่เป็นโครงการต่างๆนะคะปราบปรามยาเสพติดปราบปรามสแกมเมอร์ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพราะเรามีมือเศรษฐกิจที่ดีมากนะคะทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืม
ขอพิสูจน์ภูมิใจไทย เขาบอกเป็นตอนนี้เดินไปไหนเนี่ยหูได้ยินเสียงประชาชนเสมอหูของเขาได้ยินเสียงความทุกข์ของประชาชนเสมอใช่ไหมอันนี้จุติต้องไปเติมให้แน่ๆหูของเขาได้ยินเสียงความทุกข์ของประชาชนเสมอ แล้วก็ประชาชนก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทุกข์เลือกภูมิใจไทยกลับมา เลือกผมเป็นนายก ถ้าผมเป็นนายกภูมิใจไทยกลับมาคุณจะมีคุณศรีหศักดิ์เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคุณจะมีคุณสุภจีเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์และเป็นรองนายกกำกับพาณิชย์อุตสาหกรรมและการค้า คุณจะมีคุณเอกนิติเป็นรองนายกเป็นคลังดูแลคลังของแผ่นดินดูวินัยการเงินการคลังดูค่าเงินบาทดูนโยบายเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ภูมิใจไทยไม่เคยมีมาก่อนวันนี้มีถ้าทำไม่ได้ภูมิใจไทยไม่พูดเขาบอกนอกเหนือจากสามคนนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกมากมายหลายประการนะคะแล้วสามท่านนี้อยู่กับเราแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ก็ตามแต่เขาจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดและไม่บังคับจิตใจ ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเป็นนักการเมืองเราคุ้นชินกับแรงปะทะแต่สามท่านนี้ไม่ชินเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านสบายใจได้เราไม่ต้องมีความกังวลไม่มีเอ๊ะไม่มีเฮ้ยมีแต่คำว่าสู้ เพราะเราสั่งสมประสบการณ์มามาก คือคนบางคนน่ะอาจจะไม่ชินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติกันแปลว่าอะไรแปลว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย อาจจะไม่มีสีหศักดิ์อาจจะไม่มีเอกนิติอาจจะไม่มีสุปจีแต่มีทั้งสามคนอยู่ในพรรค
คืออันนี้เป็นเป็นอันนี้ผมมองว่าเนี่ยเป็นความฉลาดของภูมิใจไทยของคุณอนุทินแล้วก็เป็นความยืดหยุ่น
ค่ะ
ที่เขาทำให้เห็นเลยว่า
ค่ะ ใช่
แม้ว่าต่อให้ไม่มีสามคนนี้เป็นแคนดิเดต
อืม
แต่ว่าประชาชนจะได้สามคนนี้มาทำงานในรัฐบาลคุณอนุทินเขาการันตีเลย
ใช่ อ่าแน่นอนแน่นอน และก็คำอธิบายคำอธิบายก็คือว่าพวกเราทั้งหมดในห้องนี้ เราอยู่ในการเมืองมานาน
อืม
พวกเราเนี่ยคุ้นชินกับแรงปะทะ
อ่า
แต่สามท่านนี้ไม่เคย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติท่าน
นี่นี่นี่แหละนี่คือสิ่งที่คุณ
การปกป้องคนคนดีเออ
อนุทินกำลังบอกว่า เราต้องกันไม่ให้คนที่มีฝีมือแบบนี้ไปโดนด่าไปโดนสาดโคลนโดนอะไรเหมือนเรื่อง
เออ คุณสุภจีเพิ่งเพิ่งให้สัมภาษณ์ใครนะวันก่อนพี่ฟังดู เนี่ยนะคะ แต้ม พอแต้มมาถึงเนี่ยนะคะ ไม่เกินสองสัปดาห์ แต้มเนี่ยถูกวิจารณ์เนี่ย ราวกับสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
แต่แต้มทนได้ดูไหมดูป่ะ
เออดูดู ดูดูดู
เออฉันบอกใครด่าแต้มวะเดี๋ยวจะตบให้แต้มเฉย
เออ เออ ผม ผมดูนะผมสิ่งที่ผมคิดเลยนะ ผมคิดถึงพี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปองแม่งแบบ เอาแล้วเดี๋ยวพี่สาวด่าพี่สาวบอกว่าห้ามห้ามห้ามไปห้ามไปล้อ
เออ เออแต่เราล้อด้วยความ
คือ เอ่อรักแหละ
ชื่นชมนะเออ
เออแต้มสีปากสวยมากนะใช้เบอร์หกเบอร์เบอร์เดียวกับแต้มคือเบอร์หกนะลิปสติกของเรานะซื้อเป็นแพ็คไปเลยเธอตอนนี้เราขาย
เออ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะเบอร์หกสวยมาก สวยเหมือนพี่เลยอืม
เออ
แต้มคือด่าแต้มมันสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ
เออ
ซึ่งแต้มไม่ทำอะไรให้แต้มก็ทำงานของแต้มทุกวันแต้มบอกเออคือมันบอกว่าไม่เข้าใจ
เออ
คือ เราไม่ได้รู้จักกันเลย แต่ด่ากันได้ขนาดนี้คือเรารู้เลยว่าแคนดิเดตนายกเนี่ยจะจะต้องไม่มีชื่อสามคนนี้เพราะว่าคุณอนุทินต้องกางปีกปกป้องอ่ะ
อืม อืม อ่า ถูก
ไม่นั้นเขาก็จะแบบไม่กล้ามาทำงานให้อ่ะถ้าเราอยากได้คนเหล่านี้มาทำงานอ่ะอย่าให้เขาไปรับแรงปะทะอืม
อืม ไว้คือเก็บไว้ทำงานอย่างเดียว
ใช่ใช่
คือไม่ต้องเอาไปลงเอ่อสมัครอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อืมอืมใช่ใช่ทีนี้ก็พร้อมจะเป็นนายกนะคะจะทำให้ดี นะเขาก็มีแกนนำกลุ่มต่างๆมาวันนี้มากันเยอะมากเลยนะคะแต่ยังไม่ได้ประกาศใช่ไหมเรื่องเรื่องแคนดิเดตยังไม่ประกาศนะคะ
ยังยังยังไม่ได้ประกาศ